สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลสกอร์สูงประจำวันนะครับก็มีมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเป็นประจำทุกวันครับกับคู่เด็ดสายสูงก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบฟุตบอลสายยิงกันเยอะนะครับยังไงก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยครับสำหรับมองอย่างเซียนสายสูงนะครับก็จะมีอัปเดตกันทุกวันครับช่วงเวลาประมาณบ่ายๆเป็นต้นไปครับไม่บาดอ่าไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนครับก็สามารถกดกระดิ่งไว้ได้ครับจะได้แจ้งเตือนทันทีที่อัปเดตคลิปใหม่ในทุกๆวันนะครับผมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับในศึกฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานะครับโกเตบอกกับซิลิอุชนะครับ จบ สามหนึ่ง ฮะก็เมื่อวานทะลุนะฮะทะลุเป้าเฮเต็มไปนะครับส่วนวันนี้ครับตัวเลือกในวันจันทร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับไปที่เกมฟุตบอลฟินแลนด์ไวส์คาลิกาคู่เดียวโดดๆในวันนี้นะครับ เค ที พี คอตกากับกานิสตันเฮลซิงกิก็จะอยู่ที่ประมาณสามนะ กับสามนิดๆประมาณสาม สามนิดๆประมาณนี้นะครับส่วนแฮนดิแคปหน้าบอลนะครับก็จะเป็นทีมเยือนนะฮะเหนือกว่าที่ครึ่งชั้นนะครับครึ่งชั้นนะสำหรับกานิสตันเฮลซิงกินะครับ ตารางคะแนนตอนนี้เนี่ย เค ที พี คอตกานะที่ สิบสอง มีแค่ เก้า คะแนนจาก สิบสาม เกมครับ เจ็ด เกมในบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สาม ยิง แปด เสีย สิบห้า ส่วนกานิสตันเฮลซิงกิที่ เจ็ด สิบหก คะแนนจาก สิบสาม เกม เจ็ด เกมเยือนครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป สามครับยิงได้ เก้า เสีย สิบห้า นะครับผม ผลงานในการเจอกันครับล่าสุดเนี่ย สองหนึ่ง นะอ่าเจ้านะครับผม อุ่นเครื่อง สี่หนึ่ง สูงนะครับ สามศูนย์ เจ้านะครับ หนึ่งหนึ่ง ต่ำ สองหนึ่ง อันนี้สูงนะครับแต่ว่าถ้าวันนี้แค่ สองหนึ่ง ก็จะ แหว่งนะนะครับผม อ่ะส่วนผลงานนะครับ อของ เค ที พี คอตกาในช่วง ห้า แมตช์หลังก็ สองหนึ่ง อันนี้ต่ำนะ สามสอง สูง ห้าศูนย์ สูง สองหนึ่ง เจ้า สองสอง สูงนะครับผม ก็คือไม่มีไม่เคยต่ำกว่าสามนะครับส่วนกานิสตันก็ หกสอง สูง สองสอง สูง ศูนย์ศูนย์ ต่ำ สองหนึ่ง เจ้านะครับ สามสอง สูงนะครับ ก็ภาพรวมมันค่อนข้างจะ ไปทางสูงนะโจทย์มันก็เลยแพงนะครับ อ่าจริงๆถ้า อยู่ที่สามชั้นก็อาจจะสบายใจนะฮะแต่สามนิดๆมันก็ต้องไปครับสำหรับสายสูงนะฮะเพราะว่าคู่นี้เนี่ยแนวโน้มที่จะมันทะลุไปไกลเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงมากๆเลยทีเดียวนะนะครับเพราะว่า แม้ว่าฟอร์มอาจจะไม่ได้ดีอะไรกันมากมายนะครับแต่ว่าก็ยิงกันได้นะฮะแล้วก็เสียประตูกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับดังนั้น ลุ้นทางสูงก็น่าจะได้แฮปปี้เต็มๆนะสำหรับคู่นี้ฟุตบอลฟินแลนด์ไวส์คาลิกา เค ที พี คอตกากับกานิสตันเฮลซิงกิ เตะสี่ทุ่มครับอ่ะลองเอาไป พิจารณากันดูอีกครั้งแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอให้ทุกท่านแฮปปี้มีความสุขเจอใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ